ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่นะครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่ง คู่ครับแล้วก็ทางด้านของ สเปนซูเปอร์โคปานะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็อีก สอง คู่จากทางด้านของอิตาลีครับเป็น อิตาลีโคปาอิตาเลียนะครับสองคู่นะครับวันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของฟูแล่มนะครับเจอกับเชลซี คู่สองนะครับเรอัลเบติสครับวันนี้เจอกับงานหนักเลยครับเจอกับบาร์เซโลนานะครับก่อนที่จะตัดสินกันว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ อีกสองคู่ครับ จากอิตาลีนะครับ ก็เป็นทางด้านของ ฟิออเรนติน่ากับซามโดเรียนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายปิดท้ายรายการกันที่หมาป่าแห่งกรุงโรมครับโรม่าวันนี้เจอกับเจนัวนะครับก่อนอื่นเลยครับผลงานล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ คู่แรกนะครับในคาราบาวครับครับนอตติงแฮมฟอเรสต์กับวูฟแฮมตันคู่นี้ราคาเสมอนะครับให้รองที่วูฟก็ เสมอไปครับเจ้ากันไปนะครับสำหรับคู่แรกครับคู่ที่สองครับ ซัมตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยให้รองที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับคาดว่าน่าจะแพ้ไม่เกินสองลูกครับที่ไหนได้ครับเซอร์ไพรส์นะครับเป็นทางด้านของซัมตันชนะได้ถึง สองศูนย์ นะครับก็กินเต็มไปครับคู่นี้ คู่ที่สามครับเรอัลมาดริดกับทางด้านของบาเลนเซียนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดคู่นี้ให้ต่อที่เรอัลมาดริดนะครับแต่ก็แต่ก็เสมอไปนะครับก็แพ้ไปนะครับคู่นี้ก็เสียเต็มครับเป็นทางด้านของมาดริดต่อหนึ่งลูกเต็มนะครับอุตส่าห์ได้ประตูนำก่อนนะครับจากลูกโทษนะครับแล้วก็มาเสีย ประตูตีเสมอโดนทางด้านของบาเลนเซียตีเสมอครับคู่นี้เสียเต็มไปนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเอซีมิลานกับโตริโน่นะครับคู่นี้ให้รองที่โตริโน่ครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับ ก็คู่นี้กินเต็มไปนะครับในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับก็สรุปผลก็ได้เต็มสองคู่ครับเสียเต็มหนึ่งคู่แล้วก็เจ้าไปหนึ่งคู่นะครับสำหรับสี่คู่ที่ผ่านมานะครับเกือบนะครับเกือบแตกนะครับสำหรับสเต็ปนะครับวันนี้ครับ วันนี้มีการสี่คู่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับเป็นเวสต์ลอนดอนดาร์บี้นะครับตีสามตรงครับตามเวลาประเทศไทยที่คาเวนคอตเทจครับบ้านของฟูแล่มนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่คาเวนคอตเทจเนี่ยอุณหภูมิแปดองศานะครับเย็นสบายเลยนะครับเมฆครึ้มสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานพบกันล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เป็นทางด้านของเชลซีครับถือสถิติที่เหนือกว่านะครับชนะได้ถึงหกครั้งนะครับ จากหกครั้งที่พบกันมาล่าสุดแล้วก็ทางด้านของฟูแล่มยิงได้สองลูกเท่านั้นนะครับ ตารางคะแนนครับทางด้านของเชลซีนะครับวันนี้เนี่ย เชลซีอยู่อันดับสิบนะครับสิบเจ็ดนัดยี่สิบห้าคะแนนฟูแล่มอยู่อันดับเจ็ด สิบแปดนัดยี่สิบแปดคะแนนนะครับฟูแล่มเนี่ยอันดับเหนือกว่านะครับการเดินทางก็จากฟากถนนนะครับฝั่งถนนทางโน้นมาฝั่งถนนทางนี้นะครับก็อยู่เป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลอนดอนใต้นะครับก็มาเจอกันในวันนี้นะครับสนามใกล้ๆกันนะครับแค่สามกิโลเมตรเท่านั้น ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มเนี่ย ชนะรวดมาสี่นัดติดนะครับทางด้านของเชลซีเนี่ย หกนัดแพ้ถึงสี่นัดชนะได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดนะครับทางด้านของฟูแล่มเนี่ยแพ้สองนัดที่เหลือเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ถึงสี่นัดติดแล้วนะครับตัวผู้เล่นวันนี้ครับ เจ้าบ้านขาดกองหน้าอย่างมิโตวิชครับหายไปนะครับโดนแบนนะครับแล้วก็ทางด้านของคีบาโน่ครับ กองหน้าอีกคนนึงนะครับรอเช็คความฟิตทางด้านของเชลซีนี่เพียบเลยครับโบชาชิลเวลพูลิสิตเมนดี้กองเต้นะครับโอเบมายองสเตอร์ลิงเลสเจมลูเตอร์ชิกนะครับโฟฟาน่าโอ้โหรอเช็คความฟิตที่ลงไม่ได้แน่ๆก็มีโอเบมายองแล้วก็ทางด้านของลูเตอร์ชิกรวมถึงทางด้านของสเตอร์ลิงด้วยครับขาดเกมรุกหลายคนเลยนะครับทางด้านของเชลซีนะครับ ไปดูราคากันต่อเทียบราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเชลซีนะครับต่อที่ครึ่งลูกราคาขยับลงเหลือราคาปอปอนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ประมาณสองลูกครึ่งควบสามตอนนี้ไหลเรื่องลงเหลือสองลูกครึ่งนะครับ ก็ไปดูผลงานแล้วก็สถิติที่น่าสนใจครับเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านส่วนมากเนี่ยเป็นทางด้านของเชลซีต่อแฮนดิแคปมาที่หนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูกลูกครึ่งสองลูกนะครับลูกครึ่งลูกควบลูกครึ่งโดยประมาณนะครับราคานี้ครึ่งลูกยังไม่มีส่วนมากก็ราคาปอปอเนี่ย เป็นทางด้านของเชลซีนะครับเสียครึ่งนะครับ แล้วก็ราคาใกล้ๆกันเนี่ยยังไม่มีนะครับ เชลซีเจอกับทางด้านของฟูแล่มสิบนัดหลังนะครับเป็นทางด้านของเชลซี ชนะได้สี่ครั้งครับ ในราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เสมอกันสองครั้งโดยที่ทางด้านของเชลซีมีแฮนดิแคปถึงสองลูกเลยนะครับ สกอร์ สองจุดห้า เนี่ยส่วนมากจะเป็นออกมาเป็นทางด้านของสกอร์ต่ำนะครับคู่นี้เจอกันนะครับมีสกอร์เกินสองลูกครึ่งเนี่ยยิงกันสามลูกเนี่ยแค่สามนัดเท่านั้นหลังจากที่เจอกันสิบนัดหลังล่าสุดนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับราคานี้ครับไปดูราคาที่เชลซีต่อปอปอหรือครึ่งลูกกันนะครับล่าสุดนะครับเชลซีเป็นฝั่งต่อล่าสุดเนี่ย สิบนัดหลังเนี่ยแพ้ถึงแปดครึ่งนะครับชนะแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับชนะเดิมพันแค่หนึ่งนัดเท่านั้นโดยที่ชนะบอลสมัตลูกครึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยสกอร์ต่ำทั้งหมดนะครับสำหรับ ทางด้านของเชลซีไปดูทางด้านของฟูแล่มบ้างครับ ฟูแล่มนะครับ เป็นทั้งฝั่งต่อแล้วก็ฝั่งฝั่ง ฝั่งรองนะครับที่ต่อเนี่ยชนะนะครับต่อครึ่งลูกรองครึ่งลูกรองเลสเตอร์ก็ได้รับกินเต็มด้วยนะครับ รองปอปอนะครับคริสตัลพาเลซได้กินเต็มนะครับ รองครึ่งลูกกับแมนยูแพ้หนึ่งนัดนะครับ รองอันนี้ต่อเอเวอร์ตันนะครับปอปอแพ้ครึ่งนะครับ ที่เหลือนะครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอปอเนี่ยส่วนมากฟูแล่มจะชนะนะครับ ลงสนามเดิมพันไปสิบนัดหลังทางด้านของฟูแล่มนะครับชนะถึงแปดนัดครึ่งครับแพ้นัดครึ่งเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกกันว่าสถิติสิบนัดหลังของฟูแล่มนะครับช่วงนี้ทำเงินให้กับผู้ลงทุนสัดส่วนมากนะครับในช่วงนี้นะครับสกอร์สูงต่ำครับคู่ทางด้านของฟูแล่มเนี่ย over ไป หกครับ under สองลูกครึ่งเนี่ยสี่นะครับ ก็ยังน่ามองครับสำหรับทางด้านของสกอร์ต่ำของคู่นี้นะครับแล้วก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยมองว่าครับ ในบ้านของฟูแล่มช่วงนี้ฮึกเหิมแน่นอนครับลอนดอนดาร์บี้ด้วยทางด้านของเชลซีผู้เล่นไม่ครบเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ให้รองที่ฟูแล่มครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอปอครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ไปต่อคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของศึกสเปนซูเปอร์โคปานะครับเรอัลเบติสวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนานะครับที่ King Fahd International Stadium นะครับอุณหภูมิ สิบสี่ องศาไม่ท้องฟ้าสดใสนะครับตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่ สองสอง นะครับการพบกัน หก ครั้งหลังบาร์ซ่าชนะได้ถึง ห้า ครั้งเบติสชนะ หนึ่ง ครั้งนะครับล่าสุดก็เป็นบาร์ซ่ามาเยือนแล้วก็เฉือนชนะไปได้ สองหนึ่ง ครับ แล้วก็มี หนึ่ง นัดครับที่เบติสชนะก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ การเดินทางวันนี้จากทางด้านของบาร์เซโลนาครับมาที่ริยาดนะครับ ก็ข้ามกันไปเตะที่ซาอุนะครับเป็นสนามกลางนะครับในคู่นี้ครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเบติสครับสองนัดหลังเนี่ยชนะรวดมาสองนัดติดนะครับยิงได้หกลูกเลย ก่อนหน้านั้นก็มีสะดุดอยู่บ้างครับแพ้บาเลนเซียไปนะครับทางด้านของบาซ่า ผลงานล่าสุดสุดยอดครับชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ไปเยือนด้วยนะครับชนะมาด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยหกนัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสี่นัดเสมอสองนัดครับผู้เล่นแล้วก็ผลงานนะครับค่อนข้างจะดีนะครับทางด้านของบาซ่าแต่ก็ยังมีประเด็นให้ รออยู่นะครับทางด้านของบาซ่านะครับทางด้านของเบติสครับ เบติสนัดหน้าเจอกับเอสปันยอนนะครับในลีกทางด้านของบาซ่าเจอเคตาเฟ่เป็นงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับไปดูราคาต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ เปิดราคามาเป็นทางด้านของบาซ่าครับเปิดมาถึงหนึ่งลูกเต็มนะครับน้ำเต็มก่อนที่จะไหลค่าน้ำลงเหลือน้ำขาวนะครับ แล้วก็สกอร์สูงต่ำครับสามลูกลงเหลือสองลูกครึ่งควบสามนะครับ แล้วก็ไปทางด้านของสถิติที่น่าสนใจนะครับเจอกันสิบครั้งหลังนะครับบาซ่าเนี่ย เป็นฝั่งต่อซะส่วนมากนะครับล่าสุดเนี่ยบาซ่าไปเยือนต่อปอปอนะครับ ชนะมานะครับที่เหลือเนี่ยราคาหนึ่งลูกเต็มสำหรับบาซ่าเจอกับเบติสนะครับ กินเกือบไม่ลงนะครับ หนึ่งลูกเต็มเนี่ยยังไม่ยังไม่ชนะนะครับ ต่อไปสองนัดเนี่ยสำหรับบาซ่านะครับ ยังไม่ชนะแล้วก็มีแพ้หนึ่งครั้งด้วยนะครับโดยที่เบติสเอาชนะไปได้นะครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเต็ม ส่วนราคาอื่นๆนะครับลูกครึ่งควบลูกนะครับชนะครึ่งนะครับ เฉือนชนะได้นะครับลูกควบลูกครึ่งชนะได้นะครับลูกครึ่งชนะได้สองลูกเนี่ยแพ้นะครับชนะทางด้านของเบติสเนี่ยพลิกชนะได้ด้วยนะครับ สองลูกกับหนึ่งลูกเนี่ยทางด้านของบาซ่าไม่ได้ทำเงินนะครับ สกอร์สูงต่ำสองลูกครึ่งคู่นี้เกินสองลูกนะครับเกินสามลูกด้วยซ้ำนะครับส่วนมากนะครับ สิบนัดเกินสองลูกครึ่งเนี่ยแปดนัดนะครับสกอร์ต่ำมีแค่สองนัดเท่านั้นนะครับสกอร์เนี่ยส่วนมากเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเกินสามลูกด้วยซ้ำครับทางด้านของการเจอกันของทั้งคู่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเบติสก่อนเลยนะครับเพิ่งเอาชนะราโยบายากาโนมาใน ลีกนะครับแล้วก็ทำเงินได้เต็มด้วยนะครับต่อเป็นรองที่ครึ่งลูกอ่าปปนะครับก็ทำเงินได้นะครับชนะได้ด้วยนะครับแซงชนะแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับสำหรับนัดล่าสุดของเบติสฟอร์มดีนะครับ ที่เหลือนะครับถ้าเบติสเป็นรองหนึ่งลูกนะครับ ถ้าเบติสเป็นรองหนึ่งลูก ยังหาไม่เจอนะครับแต่ถ้าต่อหนึ่งลูกเนี่ยชนะนะครับต่อลูกครึ่งก็ชนะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรองเนี่ยครึ่งลูกนะครับก็ชนะในเกมเยือนด้วยนะครับ ที่เหลือนะครับที่เหลือที่เหลือที่แพ้เนี่ย แพ้ราคาครึ่งลูกราคาปปนะครับ ถ้าเป็นฝั่งต่อนะครับสำหรับเบติสทางด้านของบาซ่าบ้างครับถ้ามาในมาดูราคาในราคาหนึ่งลูกของบาซ่านะครับเจาะจงเฉพาะหนึ่งลูกเต็มของบาซ่า เสมอสองครับ ยังไม่ทำเงินนะครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับครึ่งควบลูกก็ยังแพ้ครับหนึ่งลูกเต็มกับครึ่งควบลูกนะครับมีชนะหนึ่งนัดนู่นเลยครับย้อนไปเจอกับเซบีย่านู่นเลยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดครับต่อปปกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเก็บชัยชนะมาได้นะครับ หนึ่งศูนย์ สกอร์ต่ำนะครับ ต่อ บอลถ้วยเนี่ยต่อสองลูกครึ่งก็แพ้นะครับต่อสองลูกแพ้ ห้านัดหลังบาซ่ายังไม่ทำเงินนะครับ สิบนัดลงสนามไปแล้วก็เป็นฝั่งทางด้านของฝั่งต่อเนี่ยบาซ่า ชนะแค่สี่นัดครึ่งครับที่เหลือห้านัดหกนัดเนี่ยแพ้นะครับ แล้วก็เสมอถึงสองนัดแล้วก็เป็นราคาที่หนึ่งลูกเต็มด้วยนะครับแล้วก็ สกอร์ ต่ำหนึ่งนัดสกอร์สูงหนึ่งนัดครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเต็มของบาซ่านะครับวันนี้เนี่ยเตะสนามกลางนะครับ ก็ยังมุมมองว่าบาซ่าน่าจะโหมบุกเข้าใส่เรอัลเบติสนะครับเรอัลเบติสมาถึงขณะนี้แล้วเนี่ยเล่นเต็มที่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นบอลถ้วยเนี่ยออกฝั่งไหนก็ได้ครับแต่อิงไปทางด้านของฝั่งรองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่เรอัลเบติสครับราคาหนึ่งลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็น่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกครับแล้วก็น่าจะเป็นสกอร์สูงครับคู่นี้สองลูกครึ่งควบสาม สามลูกน่าจะมีครับ ไปเล่นเพื่อ entertain อยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของลาลิก้าออนทัวร์นะครับก็ให้รองที่เบติสนะครับสำหรับคู่นี้ครับไปกันต่อที่หนึ่งคู่จากอิตาลีครับในศึกอิตาลีโคปาอิตาเลียนะครับ เที่ยงคืนก่อนนะครับเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยเป็นทางด้านของม่วงมหาการครับฟิออเรนติน่าวันนี้เจอกับทางด้านของซามโดเรียที่สตาดิโอ อาเตมิโตนะครับฟานชิ อุณหภูมิห้าองศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าบ้านของฟิออเรนติน่านะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของฟิออเนี่ยเฉือนชนะที่ สองหนึ่ง ครับเจอกันมา หก ครั้งหลัง ผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ สาม ครั้งนะครับ ฟิออชนะ สาม ครับทางด้านของซามโดเรียก็ชนะ สาม ครั้งนะครับ สาม นัดล่าสุดเป็นฟิออเรนติน่าชนะรวดนะครับแล้วก็สกอร์สูง สอง นัดนะครับที่เหลือเนี่ยซามโดเรียชนะ สาม นัดก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นสกอร์สูงเช่นเดียวกันนะครับการเดินทางวันนี้จากเจนัวมาที่ฟลอเรนซ์นะครับสองร้อยกิโลเมตรถ้วนๆนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับหกครั้งหลังที่ผ่านมานะครับฟิออเก็บชัยชนะได้ สี่ ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ หนึ่ง ครั้งแพ้ให้กับ เอ ซี มิลานนะครับ สองหนึ่ง นัดล่าสุดชนะซาสซูโลในลีกมา สองหนึ่ง ทางด้านของซามโดเรียครับยังโงหัวไม่ขึ้นเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง นัดจาก หก นัดหลังนะครับนัดล่าสุดแพ้นาโปลีที่แพ้เนี่ยแพ้เลเช่โตริโน่นะครับฟิออด้วยนะครับ สองศูนย์ นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ แล้วก็ทางด้านของซามโดเรียก็แพ้อินเตอร์มิลานเกมศูนย์ด้วยนะครับ ไปดูทางด้านของ นัดหน้าครับฟิออเจองานหนักนะครับเจอกับโรม่าในลีกนะครับทางด้านของซามโดเรียไปเยือนเอมโปลีไปดูราคากันต่อครับ เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของฟิออ เปิดมาที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับก่อนที่จะขยับราคาไปที่หนึ่งลูกเต็มน้ำขาวครับทางด้านของสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับน้ำน้ำเต็มนะครับสถิติต่อครับ เจอกันมาสิบครั้งหลังนะครับ ฟิออส่วนมากก็เป็นฝั่งต่อนะครับสิบครั้งเนี่ย ฟิออกินทำเงินไปสี่ครั้งครับแล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของ ซามโดเรียเนี่ยทำเงินไปเนี่ยสี่ครั้งเช่นกันนะครับทั้งหมดนะครับ ยังเท่ากันอยู่นะครับในทางด้านของสถิตินะครับในการต่อที่ราคาครึ่งควบลูกส่วนมากฟิออเรนติน่านะครับ จะแพ้นะครับ ชนะได้แค่ครั้งเดียวครับส่วนที่เหลือนะครับเป็นซามโดเรียนะครับ กินในส่วนทางด้านของราคานี้ไปสองครั้งนะครับสามครั้ง ทางด้านของหนึ่งลูกเนี่ย ฟิออก็แพ้ไปนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าฟิออจะชนะเนี่ยทำเงินเนี่ย ต่อแค่ครึ่งลูกต่อเสมอนะครับสองครั้งนะครับ แล้วก็คู่นี้สกอร์สูงครับแปดครั้งเจอกันนะครับมากกว่าสามลูกนะครับยิงมากกว่าสองลูกครึ่งเนี่ยแปดครั้ง สกอร์ต่ำแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับคู่นี้ก็หมายมั่นปั้นมือว่าเป็นสกอร์สูงด้วยนะครับไปดูกันต่อครับทางด้านของฟิออเรนติน่าช่วงหลังนะครับทำเงินได้ค่อนข้างดีครับสิบครั้งหลังนะครับ สิบครั้งหลังเนี่ย ทำเงิน ชนะได้ถึงแปดครั้งครับ เสมอไป สามครั้งนะครับอ่าชนะได้เจ็ดครั้งนะครับเสมอไปสามนะครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะอยู่นะครับทางด้านของฟิออ ส่วนมากก็ชนะนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับได้ครึ่งล่าสุดเลยนะครับชนะซาสซูโลมา สองหนึ่ง ต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ยได้เต็มนะครับ ราคาหนึ่งลูกเต็มเจ้านะครับราคาครึ่งลูกได้เต็มนะครับราคา ลูกครึ่งควบสองเนี่ยอันนี้บอลต่างลีกกันนะครับแล้วก็ต่อสเปเซียครึ่งลูกเนี่ยได้เต็มนะครับส่วนมากต่อหนึ่งลูกเนี่ยส่วนมากจะเจ้านะครับ แล้วก็ทางด้านของ ฟิออเรนติน่าที่ชนะเนี่ยส่วนมากก็ชนะการต่อที่ขาดมากกว่านะครับ ราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกเนี่ยมีสิทธิ์แพ้อยู่นะครับมีแพ้อยู่ สองนัดนะครับชนะหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับที่ทำเงินไปนะครับส่วนแล้วก็สกอร์สูงครับส่วนมากครับทางด้านของฟิออเรนติน่าทางด้านของซามโดเรียบ้างนะครับ เป็นรองครึ่งควบลูกเนี่ยกับหนึ่งลูกเนี่ยชนะหนึ่งนะครับแพ้หนึ่งแพ้นะครับครึ่งควบลูกแพ้ครึ่งนะครับก็ยังสูสีครับยังมุมมองว่าสูสีแต่สกอร์สูงคู่นี้น่าจะมีครับเจอกันทีไรเนี่ยสนุกทุกทีนะครับแต่วันนี้มันเป็นบอลถ้วยนะครับก็ยังมุมมองที่ว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยจะชนะ ครึ่งหรือกินหูหรือกินเต็มนะครับฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่าด้วยนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ ทางด้านของฟิออครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกน่าจะเป็นมุมที่ยืนสบายกว่านะครับสำหรับราคานี้นะครับให้ต่อฟิออเรนติน่าราคาครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์สูงด้วยครับสำหรับคู่นี้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ หมาป่าแห่งกรุงโรมครับโรม่าวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเจนัวนะครับ บอลถ้วยนะครับตีสามตรงที่สตาดิโอโอลิมปิโกอุณหภูมิเจ็ดองศาครับสื่อต่างประเทศให้โรม่านะครับชนะที่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับเจอกันมาหกครั้งหลังครับโรม่าชนะสี่เสมอสองเจนัวยังไม่เคยชนะโรม่านะครับเจนัวยิงโรม่าได้แค่ ห้าลูกนะครับที่เหลือโรม่าเก็บเรียบครับ การเดินทางวันนี้จากเจนัวครับมาที่โรมสามร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรค่อนข้างจะเดินทางไกลนะครับเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะเดินทางไกลแล้วก็ทางด้านของโรม่าถือสถิติเหนือกว่าชัดเจนครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับหกนัดหลังล่าสุดโรม่า ชนะได้สองครั้งเท่านั้นครับเสมอสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับแต่ก็ไม่ถือว่ากับ ไม่ดีนะครับแต่เจนัวครับฟอร์มพลิกกลับมาดีผิดหูผิดตาครับหกครั้งหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ สองนัดล่าสุดนะครับในลีกสองนะครับ ใน ลีกสองเนี่ย ชนะสองนัดติดแล้วครับชนะบาลีแล้วแล้วก็ โฟซิโนเน่นะครับที่ชนะมานะครับสำหรับเจนัวฟอร์มดีในลีกนะครับแต่วันนี้เนี่ยเจอทีมต่างลีกเลยนะครับเจอทีมอันดับที่เหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ โรม่านัดหน้าเจอฟิออเรนติน่าครับในลีกครับเจนัวเปิดบ้านรับเวเนเซียครับในนัดหน้าครับไปดูราคากันก่อนนะครับ เป็นทางด้านของโรม่าครับเปิดราคามาหนึ่งลูกเต็มครับต่อไม่ยังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมที่ ต่างชั้นกันนะครับเรียกได้ว่าคนละ คนละลีกกันนะครับ ทางด้านของเจนัวอยู่ลีกสองทางด้านของ โรม่าอยู่ลีกวันนะครับค่อนข้างจะต่างกันเยอะพอสมควรราคาอยู่หนึ่งลูกเต็ม ราคาทางด้านของสูงต่ำเนี่ยอยู่สองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับแต่เจอกันมาเนี่ย หกครั้งหลังเนี่ย มีทางด้านของสกอร์สูงอยู่สามนัดครับ สามนัดล่าสุดเป็นสกอร์ต่ำนะครับเดี๋ยวไปดูสถิติกันอีกทีนึงครับ ผลงานที่พบกันมาสิบนัดหลังนะครับที่โรม่าเป็นฝ่ายต่อครับหนึ่งลูกเนี่ยโรม่าชนะนะครับครึ่งลูกโรม่าก็ชนะในเกมเยือนนะครับแต่วันนี้โรม่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ ฐานะเจ้าบ้านโรม่าต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ นัดนี้เนี่ยเสียครึ่งนัดนี้เสียเต็มนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยครับโรม่าอยู่เจ้าบ้านเนี่ยแล้วก็ต่อเกินหนึ่งลูกเนี่ย เสียครึ่งทั้งนั้นเลยนะครับยิงกันเนี่ยเฉือนชนะกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อครึ่งควบลูกในเกมเยือนก็แพ้นะครับ หกอ่าสิบนัดหลังเนี่ยแพ้ถึงเจ็ดนัดนะครับแล้วก็เสียครึ่งไปสี่นัดครับแพ้เต็มเนี่ยสองนัดแล้วก็ชนะกินเต็มได้สามนัดเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นสกอร์สูงห้านัดสกอร์ต่ำห้านัดครับ สูงต่ำพ้นคู่นี้ยังลังเลอยู่นะครับ ทางด้านของ ผลงานนะครับสิบนัดหลังของโรม่าหยิบยกกันมาห้านัดก่อนนะครับห้านัดเนี่ยชนะพนันไปสองนัดครึ่งครับ แพ้ไปสองนัดนะครับแล้วก็แพ้ราคาที่ครึ่งควบลูกด้วยครับสำหรับราคาหนึ่งลูกเต็มเนี่ย ยังไม่ได้กินครับยังเจ้าอยู่นะครับครึ่งควบลูกเนี่ยก็ ยังถือว่ายังไม่ขาดครับยังไม่ขาดครับสำหรับโรม่านะครับที่ชนะเนี่ย มีชนะครึ่งครึ่งควบลูกกับโบโลญญานะครับต่อขาดเนี่ยชนะกินเต็มนะครับต่อขาดชนะกินเต็มต่อครึ่งลูกชนะนะครับในเกมเยือนในเกมเจ้าบ้านเนี่ยต่อหนึ่งลูกเต็มมีนัดเดียวนะครับ ที่ ชนะแต่เจ้านะครับ <laughs> ชนะชนะเลเช่ครับแต่เจ้าเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ส่วนมากสกอร์ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับสกอร์ต่ำด้วยซ้ำนะครับทางด้านของโรม่านะครับ ทางด้านของ เจนัวบ้างครับเจนัว พนันห้านัดหลังสุดชนะสามครับแพ้หนึ่งครึ่งเท่านั้นนะครับ สองนัดล่าสุด ทำเงินมาได้นะครับสองนัดล่าสุดแล้วก็สกอร์ต่ำถึง แปดนัดครับสกอร์สูงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับ ในทางด้านของสิบนัดหลังของเจนัวครับไม่ค่อยยิงเท่าไหร่แต่ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ ในสถานะของเจนัวนะครับ ที่ชนะที่รองนะครับที่รองราคาหนึ่งลูกเต็มส่วนมากเป็นฝั่งต่อนะครับเพราะว่าอยู่ในลีกสองนะครับเจนัวฟอร์มค่อนข้างดีครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ สำหรับเจนัวนะครับในส่วนทางด้านของราคาครับหนึ่งลูกเต็มแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้ต่ำนะครับให้ราคาต่ำที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ คู่นี้ครับแล้วก็ทางด้านของโรม่าเนี่ย ราคาหนึ่งลูกเต็มเจอกับเจนัว ราคานี้นะครับราคานี้อาจจะเอ็นเอียงแล้วก็โมเมนตัมอาจจะเอ็นเอียงไปทางด้านของเจนัวมากกว่านะครับจากสถิติแต่ผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นทางด้านของโรม่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ทางด้านของผลงานล่าสุดเนี่ย ผลงานล่าสุด ของโรม่านะครับเจอแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นครับนัดนี้เจอทีม เจอทีมอันดับล่างกว่าชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังมองว่าทางด้านของโรม่านะครับรอบลึกแบบนี้เนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นตัวจริงแหละครับ บทอัดเข้าใส่ทางด้านของเจนัวแล้วก็ถ้าทางด้านของโรม่านัดหน้าไปเจอกับฟิออนะครับ พักสามวันนะครับ ก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครับน่าจะออกทางด้านของมุมเสมอในเวลานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลาให้รองที่เจนัวครับน่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกครับแล้วก็น่าจะเป็นสกอร์ต่ำอาจจะเสมอกันในเวลาครับสำหรับคู่นี้ครับให้รองที่เจนัวครับหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดสี่คู่ของเรานะครับเหลาร้อยหลานะครับต่อเนี่ยต่อไม่ขาดนะครับทางด้านของโรม่าเดี๋ยวทบทวนกันอีกทีครับ คู่แรกนะครับ ฟูแล่มกับเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟูแล่มเนี่ยเป็นรองที่ครึ่งลูกอันดับเหนือกว่านะครับเชลซีมาต่อเลยแต่ผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยครบกันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ฟูแล่มนะครับราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่สองครับ เรอัลเบติสกับทางด้านของบาร์ซ่านะครับเจอกันในซุปเปอร์คัพนะครับเบติสเป็นรองที่หนึ่งลูกเต็มครับบาร์ซ่าต่อหนึ่งลูกเต็มครับโรดโชว์แบบนี้ครับบอลเตะโชว์ก็ น่าจะ entertain คนดูได้พอสมควรครับประตูน่าจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ คู่นี้บาร์ซ่าต่อหนึ่งลูกเต็มนะครับขยับขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งให้รองที่เรอัลเบติสครับราคาหนึ่งลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของ ฟิออเรนติน่าครับ กับซามโดเรียนะครับก็เป็นบอลถ้วยนะครับคู่นี้เป็นฟิออเรนติน่าครับต่อที่ครึ่งควบลูกครับขยับไปที่หนึ่งลูกเต็ม จากสถิติจากอะไรแล้วเนี่ยทางด้านของฟิออเรนติน่าช่วงนี้ทำเงินได้พอสมควรครับให้ต่อที่ฟิออเรนติน่าครับราคาครึ่งควบลูกครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับโรม่ากับทางด้านของเจนัวนะครับเจอกันทีไรครับเหมือนไม่เบื่อไม่เมาเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยครับ โรม่าเนี่ยกินทางด้านของเจนัวไม่ค่อยลงนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ใครที่นักลงทุนอยู่ฝั่งโรม่าเนี่ยก็ไม่ค่อยจะทำเงินเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เจนัวครับ หนึ่งลูกเต็มครับแล้วก็สกอร์ต่ำด้วยนะครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดสี่คู่ครับกับเราครับเหล่าร้อยหลาครับทำเงินกันได้แบบนี้ทุกวันครับ แล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางครับใน ไลน์ แอดนะครับฝากไว้ด้วยครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ร้อยหลานะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับมีทางด้านของทีเด็ดนะครับส่งตรงถึงมือถือท่านทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ